เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลามาเจออีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีน้ำดันนะครับผม อันนี้มาอัปเดตอ่าดราม่าเรื่อง c v นิดหนึ่งนะครับผมใน Open Chat นะ ซึ่งเราได้เห็นบางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับผมซึ่งมีมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับผมไม่ใช่เล็กน้อยหรอกค่อนข้างใหญ่เลยล่ะสำหรับใครซื้อ ido ไว้นะครับผมให้คุณทำขั้นตอนตามนี้นะครับผมอย่างแรกเลยนะ คุณเข้าไปที่ Facebook ของเขานะครับผมแล้วก็ไปเข้าไปดูใน c v นะฮะ Facebook c v นะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะครับผมตรงส่วนของวิดีโอนะฮะแล้วก็อัดวิดีโอไว้นะครับผมเป็นหลักฐานนะครับผมเพื่อที่ป้องกันตัวคุณเองในระดับหนึ่งด้วยนะครับผมและผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมในการที่จะใช้ในการดำเนินคดีได้นะครับในวาระต่อไปนะถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ มันปัญหามันเกิดตรงที่ว่า white paper มันไม่ชัดเจนเพียงพอนะครับผมและสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือใน smart contract ของมันเหมือนมีปัญหาบางอย่างนะที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยที่เราเห็นนะครับข้างต้นนะเขาบอกว่าจะ list ลง บี เอส ซี Scan ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนาคนข้างนอกจะที่ซื้อหลัง ยี่สิบ มิถุนาจะสามารถขายได้ทันที แต่คนที่ซื้อก่อน ยี่สิบ มิถุนายนนะครับผมจะต้องรอขายวันที่ สามสิบ มิถุนาถ้าราคาร่วงนะครับผมระหว่างนี้ไม่มีทางไม่มีทางเลือกนะครับผมเพราะ ido กับ Whitelist จะโดนขังอีก สิบ วันนะครับผมส่วน AirDrop นั้นเขาบอกโดนขังไปหนึ่งปีนะ คนที่ได้ ido ไปนะครับแม้จะได้แม้จะรีบซื้อแค่ไหนก็ตามนะก็ขาดทุนแน่นอนนะฮะแล้วช่วงแรกๆที่เปิดให้แลกนะครับผม voucher ที่เป็น True Money นะครับก็ได้ก็โดนแอดมินจำกัดจำนวน True Money นะครับผมแล้วพอจะเอาเข้ามาในเว็บวันไหนนะครับก็ปกปิดนะครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่เขาเอาเข้ามานะครับก็ถูกแอดมินด้วยกันเองนะครับผมเหมาแลกไปหมดจนเหลือแต่ voucher กระจอกๆนะครับผมแล้วพอปรับ rate ราคานะว่าถ้าแลก voucher นะครับจะขาดทุนแน่นอนแอดมินก็ไม่แลกกันนะครับผมมีแต่คนซื้อที่จะแลกแต่คนที่ซื้อแลกไปเสียเงินเสีย point นะไปแล้วแต่มันขึ้น error นะครับผมแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้มากกว่า หนึ่ง คนนะครับผมทุกครั้งที่เกิดเรื่องแบบนี้แอดมินไม่ยอมชี้แจงว่าแก้ปัญหาหรือยังนะครับผมอย่างไรคนใน Open Chat ก็ไม่สามารถถามหรือด่าได้ เพราะไม่งั้นจะโดนเตะออกจากและโดนแบนนะพูดง่ายๆคือ c v เป็นถ้ามองถึงตอนนี้นะเวลาณเวลานี้นะครับผมเขาไม่ได้ยื่นเงื่อนไขที่เขาต้องการมาให้เรานะครับผมถ้าเรามองเป็น scam นั้น เรามองเป็น scam ได้นะครับผมแล้วก็แน่นอนนะส่วนนี้นะครับผมเป็นส่วนหนึ่งที่เรามองว่าอาจจะอยู่ในเข้าข่ายที่มีโอกาสในการที่หลอกลวงผู้บริโภคได้อยู่พอสมควรนะพอเราไปดูเราไปดูเพิ่มเติมนะครับในส่วนอันอันหลังนะที่เป็น บี เอส ซี Scan นะครับผมซึ่งอันนี้ผมกำลัง recheck เพิ่มเติมนะครับว่ามีส่วนไหนที่น่าจะเป็นปัญหาหลักๆนะครับผมหรือเปล่านะ เราต้องมาไล่ recheck กันดูนะครับผมอันนี้ก็สำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะพอผมไล่ recheck นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะเปิดใหม่เลย ในส่วนของ recheck ตอนนี้เนี่ยสามสิบสอง วันก่อนนะครับ มันก็ไม่ได้มีส่วนไหนเป็นพิเศษหรอกที่ดูว่าเฮ้ยมันจะเข้ามาส่วนของตัว c w e l นะครับผม แต่มันมีการถอนออกไปเนี่ยบางส่วนที่ออกไป ห้าหมื่นสามพัน เนี่ยเราก็เข้าไปดูเพิ่มเติมนะฮะ เพราะว่าอาจจะไปไหนได้บ้างนะครับผมซึ่ง ห้าหมื่นสามพัน ที่ว่าเนี่ยมันก็ไป อยู่ในเนี่ย fake phishing นะครับผมซึ่งค่อนข้างน่ากังวลอยู่พอสมควรนะแล้วก็เข้าไปใน Binance Hot Wallet นะครับผม ห้าสิบเอ็ด สาม นะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไปเข้าเค้กเข้า DOT นะครับผมเข้า บี ที ซี นะครับผมซึ่งดูมันไม่มีอะไรอ่ะมันดูปกติใช่ไหมล่ะ Peterverse อย่างเงี้ยซึ่ง มัน ไล่ recheck หน่อยนะครับผมใครเข้าไปพีพี Peterverse นะครับผมหรือตัวของ Rocket Boy นะฮะสองตัวนี้เรียบเตรียมถอยก่อนเลยนะฮะซึ่งตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันย้าย Binance นะครับผมเนี่ยตรงส่วนเนี้ย ย้ายไปเข้า Binance Hot Wallet นะครับผม เรายังไม่จบเท่านั้นนะครับผมเพราะเราต้องดูดูเพิ่มเติมนะเราจะไปปรักปรำเขาไม่ได้นะฮะ อย่างอย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าเขาย้ายเนี่ยจากตรงส่วนนี้เข้าไปใน Binance Hot Wallet นะใช่ไหมครับผม แล้วเราก็จะเห็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมซึ่ง Binance Hot Wallet กระเป๋านี้มีแต่ถอนออกนะฮะ อันนี้เราต้องบอกก่อนนะครับผมหลายคนอาจจะงงๆนิดหน่อยในส่วนของ Binance Hot Wallet ตัวนี้นะครับผมคือ อ่ามันพอมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสถอนออกนะครับผมในระดับในระดับระดับระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับผมซึ่งเราก็เห็นว่าเขาย้าย บางอย่างออกไปนะผมเข้าสู่ Binance นะครับผม เพิ่มเติมนะเนี่ยออกไปนะครับผมใน PancakeSwap นะครับผมในส่วนของ Atom นะครับผมในส่วนของ เอส แอล พี นะครับผมในส่วนของหลายๆตัวเขาพยายามย้ายออกนะฮะซึ่งถามว่าเรา recheck Binance Hot Wallet ตัวนี้ได้ไหมนะครับผมเราก็ต้องดูใน transaction hash ขึ้นมานะครับผมว่ามันมีตัวไหนที่คล้ายคลึงกันบ้างนะครับผมแล้วผมคิดว่า ยอดรวมทั้งหมดนะอาจจะไม่ใช่ยอดนี้เท่าที่เราเห็นนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นยอดที่เป็นยอดใหญ่เลยนะแล้วก็เป็นยอดรวมที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับใน balance ตัวของตัวนี้นะครับ Binance Hot Wallet นะครับผม พอเราไล่ไล่ recheck นะครับผมซึ่งส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะบอกบอกไปได้เต็มร้อยว่าเฮ้ยมันย้ายออกจากกระเป๋าตัวนี้จริงหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า Binance Hot Wallet เนี่ยมันมีหลากหลายหลากหลายเจ้านะหลากหลายหลากหลายพื้นที่นะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับผมแต่เราก็ทำทำให้เราเห็นอ่ะบางส่วนที่เกิดขึ้นว่ามันโยกย้ายไปไหนบ้างนะครับผมเท่าที่เราเท่าที่เราสามารถสังเกตได้นะ เบื้องต้นนะครับ แล้วสิ่งนี้มันบอกอะไรเราล่ะมันบอกอะไรเราได้บ้างใช่ไหมครับผมคือ มันแทบจะบอกอะไรเราไม่ได้เยอะมากเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าเมื่อผมลองเข้าไปดูในตัว ในตัว c w e l นะครับที่เกิดขึ้นนะ มันมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าใช้คำว่ากังวลนะครับผมเพราะถึงแม้เราจะได้ตัว AirDrop มานะครับผมหรือได้ตัวไหนมาก็ตามนะฮะเดี๋ยวนะผมขออนุญาตล็อกอินเข้าไปดูนะฮะ เนี่ยได้สามร้อยมาใช่ไหมครับ ใน wallet ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็เห็นว่ามีเออเจ็บจ่ายจบมี e e คูปองที่เกิดขึ้นนะครับผมถามว่าถ้าอ่าเนี่ยเราขอขออนุญาตนะฮะเรา recheck ดูเลยนะกดได้ไหมกดไม่ได้นะครับผมกดได้ไหมกดไม่ได้นะครับ ซึ่งณเวลานี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับเอ่อ voucher ตัวหนึ่งที่ทำอะไรไม่ได้เพิ่มเติมนะฮะอันนี้ก็เป็น เอ่อ view point นะครับแลกได้ห้าสิบ coin ซึ่งมองว่าทำอะไรได้บ้างก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่าเดิมนะฮะตอนนี้ลองดูนะอันนี้ลองดูนะนี่ผมลองให้ดูเลยนะว่าผมเติม ทู หนึ่งร้อยได้หรือเปล่านะครับ นี่นะ อ่าฮะ นี่นะครับหมดเขตนะครับผมเราลองดูนะครับถ้าถ้าเติมไม่ได้นี่เข้าข่ายที่จะ หลอกหลอกลวงพอสมควรแล้วนะอ๋อเนี่ยอ๋อต้องเป็น Whale Point ใช่ไหม อ่าฮะอันนี้ผมไม่ใช่ Whale Point นี่ผมเป็น ตัว xwel token ใช่ไหม เดี๋ยวนะ AirDrop ที่เกิดขึ้นนะ AirDrop ที่เกิดขึ้นทำอะไรไม่ได้นะครับต้องบอกไว้ก่อน Voucher ที่เกิดขึ้นเอามาแลก AirDrop ไม่ได้นะฮะสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งแล้วนะที่เขาไม่ได้พูดให้ตรงให้ตรงประเด็นนะครับผมที่เขา โฆษณาไว้นะว่าโทเค็นเขาจะแลกเป็น AirDrop ได้นะครับแต่กลายเป็นว่าต้องใช้อีกเหรียญหนึ่งนะครับผมในการที่จะแลกนะครับผมเพิ่มเติมนะอันนี้บอกเลยนะ อันนี้ผมแลกไม่ได้นะครับผม อ่าฮะทำอะไรกับมันไม่ได้นะตอนนี้ มีเบอร์โทรด้วยประเด็นเออเอาเข้าไปไม่เป็นไร อ่าเติม V point สำหรับแลกอ่า อ่า xwel token มีสาม สาม สามนะครับผมแต่ทำอะไรไม่ได้นะหน้าจอเปล่าๆทำอะไรไม่ได้นะ อันนี้ต้องอ่า convert นะเรา convert นะครับผมเราดูนะอ่าเดี๋ยวดูนะ ได้ขนาดไหนอ่ะ confirm อ่ะเราดู อ่าแลกเปลี่ยนสำเร็จนะลองดูนะผมผมเราทำให้ดูทุกอย่างครับผมถ้า จะบอกว่าเขาจะโกงไหมนะเราเราดูทั้งหมดให้ให้ทั้งหมดฮะ แต่แรกได้ครั้งกดครั้งละทีนะฮะ เอาไม่เป็นไรไม่มีปัญหา แลกได้ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราทดสอบว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับผม คือเมื่อเขาอธิบายเกริ่นคร่าวๆมาให้เรานะครับผมเราก็พยายามดูว่าส่วนไหนที่แลกได้แลกไม่ได้บ้างนะครับผมซึ่งผมอยากรู้ ผมเป็นพวกอยากรู้ครับอยากลอง ยาสีฟันเฮวอนนะครับผมอาหารเสริมนะเซรั่มนะครับผมซึ่งเรามาดูว่าเราแลกได้ขนาดไหนนะครับผม มีพรีเมียมด้วยบัตรส่วนลดบัตรส่วนลดบัตรส่วนลดน่าสนใจผมชอบบัตรส่วนลดมากกว่าบัตรส่วนลดนะครับผม โลตัสนะครับผม อ่าฮะคูปองไม่อ่านพร้อมกันนะครับผมตรงกันนะคูปองไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้หรือรูปแบบชำระเงินอื่นๆได้ไม่สามารถถอนส่วนต่างเป็นเงินสดได้หรือกรณีซื้อขายน้อยกว่าแต่ซิโกโลตัสอีคูปองนั้น ไม่สามารถ exchange อะไรสามารถใช้ที่ซิโกโลตัสทุกสาขาได้ก่อนที่หมดอายุนะครับผม คูปองนี้สามารถใช้ได้เพียงหนึ่งครั้ง ไม่สามารถซื้อสินค้าประเภทสุราไอ้นี้ได้นะครับผมอ่าส่วนคูปองจะไม่สามารถนำมาคำนวณแต้ม Club Card ได้ กรณีบริษัทสั่งซื้ออ่าบริษัท กรณีบริษัทสั่งซื้อโค้ดมีการนำโค้ดไปใช้ผิดเงื่อนไขนะผมไม่เป็นตามข้อตกลงแจ้งไว้ทาง Tesco Lotus ขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกโค้ดนะครับผม Tesco Lotus ขอสงวนสิทธิ์แลกเปลี่ยนนะครับผมซึ่งอันนี้ผมมาดูเลยนะว่ามันแลกได้จริงนะ redeem นะครับผม redeem นะ อ่าพอขึ้นมาปุ๊บนะครับผมอันนี้คือหมายเลข voucher ขึ้นมาแล้วนะ แล้วเราจะเอาไปดูนะครับผมว่ามันจะสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับผม ไม่มีปัญหาฮะเราทดสอบครับ ว่าไหนใช้ได้จริงใช้ไม่ได้จริงนะครับผม อันนี้เสร็จแล้วนะครับผม e-voucher เสร็จแล้วนะ เราก็ Tesco Lotus Home อ่า นะฮะเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ใช้คำว่าสั่งสั่งซื้อล่วงหน้า รับที่ร้านอ่า เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวแป๊บนึง สั่งล่วงหน้าเดี๋ยวเป็นนะยาก รับส่วนลดอ่าเราเราเราลองสั่งดูลองสั่งดู สินครินทร์อ่าลองดู นี่ทดสอบนะครับผมทดสอบโดยที่แบบว่าลองดูว่าใช้ได้ไหมนะฮะ อ่าพอเราสั่งเสร็จปุ๊บนะครับผมอ่าสมมติเราสั่งซื้อสินค้าใช่ไหม สั่งซื้อสินค้าเดี๋ยวนะ มัน ใส่ส่วนลดได้ป่าวะ ตรงนี้ใส่ไม่ได้ฮะไม่เป็นไรเราลองเข้าไปดูเพิ่มเติมนะฮะ อ่าพอเราแลกเสร็จปุ๊บนะครับผมตอนนี้ อันนี้เราแลกเป็นแบบบัตรส่วนลดนะอาจจะแลกได้ก็ได้ redeem ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราเป็นบัตรเงินสดล่ะแลกได้ไหมลองลองดูดิ เราจะปรักปรำเขาฝ่ายเดียวไม่ได้นะเราต้องดูทั้งหมดด้วยนะครับในบริบทด้วยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับผมและปัญหานี้ ทำได้จริงหรือเปล่านะครับผมคูปองเติมเงินนะฮะเนี่ยคูปองเติมเงินนะเวลพอยต์นะครับผม เอ่อเดี๋ยวผมลองดูดิตอนนี้ผมเหลือเจ็ดร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราเอาเติมสักไอเนี่ยคูปองเติมเงินนี่แล้วกันอ่าลองดูนะครับผมว่าได้หรือไม่ได้นะฮะ อ่ะลองดูกดใช้สิทธิ์ตอนนี้อ่า ลองหมดทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวลองดูดิใช้ได้ไหม อยากรู้ฮะอยากรู้ต้องลอง ค่อยๆดูไปทีละส่วนนะ โอเค ดูดิ อ่ะลองดูดิได้ไหม โปรด refresh หน้าบัตรกำเนิดของคุณเพื่อตรวจสอบว่าสถานะเติมเงินของคุณหากสถานะไม่อัปเดตภายในสามนาทีอ่ะลองดูไม่ต้องรีบ อ่า เราไม่รีบฮะ ยอดเงินของผมตอนนี้มีอยู่ที่ ใน True Money มีอยู่สองร้อยสิบสามนะครับผม ส่วนตรงบัตรโลตัสสำหรับใครที่ เห็นแล้วสแกนไปก็เอาไปใช้ดูได้นะไม่รู้ไม่รู้ว่าใช้ได้เปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ถ้าใช้ไม่ได้ก็คือนั่นแหละครับจบแล้ว ได้แค่นั้นแหละ ตอนนี้กำลัง recheck อยู่นะครับผม อ่าฮะ อันนี้รอไปนะครับรอไปก่อน สำหรับใครที่ใช้ไม่ได้นะครับผมนั่นหมายความว่าบริษัทนั้นน่าจะมีปัญหาบางอย่างนะครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ทำตามที่ บอกไว้นะครับผมสักเท่าไหร่นะครับผมแต่เรา จะปรักปรำเขาไม่ได้ฮะ ถ้าเราไม่มี เงื่อนไขในการที่ปรักปรำเขาเราก็ไม่สามารถปรักปรำเขาได้นะครับผมไม่ควรจะปรักปรำใครทั้งนั้นนะฮะ อันนี้ผมลอง recheck แล้วนะครับผม redeem มาแล้วนะฮะในสองส่วนนะครับผมในส่วนแรกนั้นมีขึ้นมาให้เราดูครับผมแต่ ยังไม่เห็นว่ามันใช้ได้นะครับผมในส่วนที่สองนั้นกดไปดูแล้วนะครับผมแต่ยังไม่รู้ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับผมซึ่ง เรื่องพวกนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยนะฮะ ชอบนะแค่สามสิบดอลนะครับมันเห็นถึงแก่นแท้ของบริษัทได้เลยนะครับผมว่า มันเน่าเฟะขนาดไหนนะครับ แต่อย่าไปพูดอย่าไปพูดถึงขั้นเน่าเฟะเลยคนเรามันเราบอกไม่ได้หรอกว่ามัน work ขนาดไหนหรือไม่ work ขนาดไหนนะครับถ้าเราไม่ได้ไป recheck ดูนะ อันนี้กระบวนการเติมเงินนะครับผมปวด refresh หน้าของคุณในเติมเงินหากสถานะไม่อัปเดตภายในสามนาทีนะอันนี้ก็รอไปประมาณ กี่นาทีแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเรารอนะรอช้าไปก็เอาเอารอเพิ่มอีกหน่อยก็ได้ นะฮะรอเพิ่มอีกสักประมาณ สามนาทีก็ได้ อืม อืม ไม่สามารถทำรายการได้ในช่วงเวลาของเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าของทุกวันกดปุ่มเติมเงินใส่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณที่ต้องเติมเติมเงินอืม เที่ยงคืนหกโมงเช้าเติมไม่ได้ อ่าไม่เป็นไร ยังเติมไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา แม้มีอุปสรรคมากมายสักเท่าไหร่เราก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหานะครับผมเพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยมันก็น่าจะทำอะไรได้เพิ่มเติมมากกว่านี้สักนิดนึงไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีอะไรให้เราลองใช้อีกไหมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผมตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้ว อ่ะผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่น่าจะใช้ได้มากที่สุดแล้วนะ กด Redeem Application to Read นะผมเว็บไซต์ To Read Digital เพื่อใช้แลกเปลี่ยนอ่านหนังสือออนไลน์นะผม เราลองดูว่าอันนี้ใช้ได้ไหมนะฮะ อ่าเรามาลองดูนะครับผมว่า จะใช้ได้หรือเปล่านะครับเอาไป redeem ดิอ่ะลองดู อืม อ่าอันนี้เป็น เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ อันนี้ copy เลยนะ copy มาลงเลย อันนี้สมัครสมาชิกใหม่นะไม่เกี่ยวกันนะครับผม อ่า redeem มา ออกรหัสเพื่อรับรางวัลอ่ารับรางวัลดูดิกดดิอ่ายินดีด้วยคุณได้รางวัลห้าสิบนะครับผม นั่นหมายความว่าใน redeem ของมันไม่น่ามีปัญหาที่ เราจับต้องไม่ได้อยู่ มีบางอันที่ทำได้อยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้จริงๆนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าเออ ในสองส่วนนี้เนี่ยน่าจะมีน่าจะมี น่าจะไม่มีปัญหาในการใช้งาน เดี๋ยวผมลองทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีอะไรที่ยังใช้งานไม่ได้นะครับผมแล้วก็ถ้ามันมีส่วนไหนมีปัญหานะฮะเราจะรีบมาแจ้งทันทีนะครับผม เพราะเรารู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย คุณคือผู้บริโภคนะครับผม ถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้น เราจะรีบแจ้งทันทีเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ